พบกันวันที่ 14 มกราคม 2565 เวลา 1:32 น.ครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับทองคำเรามาดูแนวโน้มไปด้วยกันครับ หลังจากทำไฮไว้เมื่อตอนกลางวันที่ 1,829.20 เหรียญ ราคาก็ได้ร่วงลงมานะครับร่วงลงมามาทำโลล่าสุดไว้ที่ราคา 1,820 เหรียญครับ ตอนนี้ราคาเกิดการ rebound ขึ้นหลังจากทดสอบ low ที่ 1,820 เหรียญ แนวต้านก็อยู่ใกล้ๆครับ แนวต้านแรกอยู่ 1,824.37 นะครับ ถ้าไม่สามารถผ่านไปได้แล้วหลุดทำ lower low ต่ำกว่า 1,820 เหรียญ นั่นหมายถึงราคาจะลงต่อแนวรับ ถัดไปที่ ต่ำกว่า 1,820 เหรียญตอนนี้ ก็จะไปอยู่ที่โลเลยครับ ถ้าหลุด 1,820 นะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นแนวรับที่ 1,812 เหรียญทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าสามารถรับได้ ก็จะเด้งกลับแต่ถ้ารับไม่ได้นั่นหมายถึงทองคำมีโอกาสกลับตัวลงในวันนี้นะ เราต้องดูตรงนี้นะครับ 1,812 เหรียญเป็นจุดเฝ้าระวังด้านล่างที่สำคัญมาก ทำ lower low ต่ำกว่าเมื่อไหร่นั่นหมายถึงแนวโน้มการกลับตัวลงของทองคำในวันนี้จะเกิดขึ้นทันทีนะครับ แต่ว่าถ้า high ที่ทำไว้ที่ 1,829 เหรียญเกิดมี higher high high ต่อไป ที่จะเป็นแนวต้านสำหรับตอนนี้ก็คือ 1,829.70 และ 1,831.80 ครับ แนวต้านเหลืออยู่ 2 แนวแล้ว ถ้าทำ higher high ได้นั่นหมายถึงราคาจะขึ้นต่อทันที แต่ว่าถ้าเกิด การหลุดโลที่ 1,820 เหรียญซึ่งทำเอาไว้เมื่อเย็นนี้นะครับ หลุดเมื่อไหร่ลงต่อเจอกันโลต่อไปเลยครับ 1,812 เหรียญนะครับ ตรงนี้ต้องระวังด้วย หลุด 1,812 เหรียญนั่นหมายถึงการกลับตัวลงของราคาทองคำนะครับ ในเวลานี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ พิจารณาด้วยตัวท่านเองใช้ความรู้ที่มีในการดูแนวโน้ม พิจารณาแนวโน้มด้วยตัวเองนะครับ ช่วงนี้ทองแกว่งตัวพอสมควร ระมัดระวังพอร์ตการลงทุนของทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ